เราครับก็แจ้งมาแล้วครับว่าทางนักวิ่ง elite วิ่งมาแล้วครับนี่ครับจากนักวิ่ง elite จากชาติไหนครับเดี๋ยวตอนนี้
จากน่าจะเป็นจากเคนยาหรือเปล่าครับถ้าดูไม่ผิดจากจอนะครับผม
อ๋อ
ไม่แน่ใจเราต้องรอรอเช็คผลอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ เป็นคุณโมเซ่นะครับผมจาก
อ๋อจากเอธิโอเปียนะครับ
จากเอธิโอเปียนะครับเย่
นี่ เลยครับ
หมายเลข bib สามสองสามหนึ่งห้าสามนะครับผมจากเอธิโอเปียครับ
นี่ครับท่านแรกเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับ
ครับ
โอ้อเล็กซานเดอร์อาชัยนะครับอันดับที่สองที่กำลังมานะครับนี่อันดับที่หนึ่งเข้ามาเรียบร้อยครับจากเอเอธิโอเปียครับอันดับที่สองก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับขอต้อนรับนะครับเดี๋ยวเราจะรอเวลาอย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้ที่มองดูนี่ประมาณสองชั่วโมงกับอีกอ่าสามนาทีเสร็จปลายๆนะครับที่เข้ามาเป็นคนแรกครับคนที่สองนี่ก็สองนาทีกับอีกไอ้สองชั่วโมงกับอีกสี่นาทีเท่านั้นเองนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงกับสี่นาทีนะครับ สำหรับท่านแรกที่เข้ามาครับจากเอธิโอเปียครับน้องหมีครับ
So we would like to congratulate the runner from Ethiopia and uh, Mister Gusu Musu, like the, the first male overall for uh, half marathon. All right, congratulations.
นี่นะครับเข้ามาเป็นท่านแรกครับแล้วก็ท่านที่สองเข้ามาเรียบร้อยครับอ่าสองท่านของฮาล์ฟมาราธอนครับเราต้องดูครับว่า overall ท่านที่สามนั้นจะเป็นใครนะครับ อ่าเรารอลุ้นให้กำลังใจนะครับว่าจะมีท่านนักวิ่งชาวไทยของเราหรือไม่นะครับ
Runner overall of half marathon is now approaching the finish line. Ladies and gentlemen, welcome the third runner overall,
โอ
a guy from Kenya.
้ โอ้ยินดีด้วยครับนี่ครับจากเคนยาครับคนที่สามครับนี่
Congratulations, Mister Victor Kim. Ladies and gentlemen, let's welcome the fourth runner, half marathon male from Thailand, Mister Natawat
โอ้โห
Inun ครับผม
นี่ครับนักวิ่งทีมชาติไทยครับบิ๊กเบล
Congratulations นะครับ
เป็นนักวิ่งที่เร็วที่สุดในระยะไกลนะครับของชาติไทยเลยทีเดียวครับบิ๊กเบลครับพี่น้องฝาแฝดนี่รับรางวัลมาหลายรายการด้วยกันเลยนะครับยินดีต้อนรับและขอบคุณมากๆนะครับที่
ขอบคุณคุณบิ๊กคุณเบลใช่ไหมครับ โอเค
มาร่วม ขอนแก่นมาราธอนนานาชาติกับเรานี่ก็เป็นคู่แฝดทีมชาติเลยนะครับ
ครับผม
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
We have the twin runners from Thailand who นะครับเราเรียนตบมือต้อนรับนักวิ่งคุณพงศิษฐ์ชินพว yeah
เย้ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
คุณพงศิษฐ์ชินพวนะครับ ยินดีด้วยนะครับ Congratulations, a guy from Thailand.
นี่ครับที่ส่งมานะครับ overall นะครับของฮาฟมาราธอนนะครับอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองนี่ก็ ทางฝ่ายสื่อสารก็ส่งขึ้นมาแล้วนะ
ตอนนี้ผู้นำขบวนมาราธอนถึงสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วนะครับ The first guy for marathon is now approaching demonstration school, which is something about half kilometer from here.
Half ชายรุ่นอายุ overall หญิง half overall หญิง
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาด้วยนะครับผม We have the half marathon overall female ยินดีด้วยนะครับผม Congratulations.
Half ไทยสิบหกปี half ชายไทยสิบหกปี
ตอนนี้นะครับระยะฮาฟมาราธอนนะครับก็เข้ามา ครั้งที่ผ่านมานะครับมาราธอนนั้น
Overall ชาย overall ชาย
อันดับที่หนึ่งทำเวลาได้สองชั่วโมงกับยี่สิบนาทีแต่ตอนนี้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ
overall ชายหนึ่งสอง
Wow.
โอ้โหทำลายสถิติครั้งที่แล้วของเราครับจากสองชั่วโมงยี่สิบตอนนี้ปีนี้ครับทำเวลาได้สองชั่วโมงสิบห้านาทีกับสามสิบวินาทีครับโอ้โห
เป็นนักวิ่งชายจากเคนยาครับ คุณพอลอายเน่นะครับ
Overall ชายสองหกสองศูนย์สองหกสองศูนย์
โอ้โห overall นะครับ overall สามท่านเป็นที่เรียบร้อยครับหนึ่งสองสามครับ
Half รุ่นอายุ
เป็น
เดจูเน่จากเอธิโอเปียครับ
โอ้โหอันดับหนึ่งนี่ถ้าดูจาก
สองหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสามสิบห้าปี
ทางสื่อสารที่ส่งขึ้นมาครับจะเป็นอันดับหนึ่งเป็นเคนยานะครับอันดับที่สองและอันดับที่สามจากเอธิโอเปียครับ
สองหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสามสิบห้าปีสองศูนย์ศูนย์สองสี่ อันดับสองชายสิบหกปี
ยินดีนะครับ Congratulations.
สองสามสองสามสี่สิบปี
โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ แต่สำหรับท่านนักวิ่งนะครับที่
สองศูนย์ศูนย์สองสองสิบหกปี half
ชาวต่างชาตินะครับก็จะมากันเป็นกลุ่ม ต่างคน
mini overall ชายมินิ
ตอนนี้ก็โอ้โหมินิมาราธอนเช่นเดียวกันครับมาแล้วเช่นเดียวกันครับน้องหมีทางด้านนู้น
สี่สิบปีสองศูนย์หกสองสอง half ชาย สอง
มาแล้วนะครับ
สามสิบสี่
นี่มันคือกันเหรอ
ที่เข้ามาทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆครับทั้งฮาฟมาราธอนแล้วก็มาราธอนรวมถึงมินิมาราธอนที่วิ่งเข้ามาครับอ่า
Kenya and Ethiopia are the, the first two winners of the first two ranks.
นะครับนักวิ่งระดับโลกที่มีชื่อเสียงนะครับในระยะทางของมาราธอนฮาฟมาราธอนนี้ก็ทั้งสองชาตินี้เช่นเดียวกันนะครับ
Congratulations! Two three one one four. ยินดีด้วยครับ Congratulations.
ยินดีด้วยครับนี่ครับวิ่งเข้ามาหลายท่านหลายคนครับที่ทำอันดับเข้ามาต้อง age group เป็นที่หนึ่งของกลุ่มอายุหรือไม่ครับซึ่งนักวิ่ง
Age group categories.
ซึ่งเราจะดูได้จากทางบิดปิดหน้าอกถ้าเป็นมาราธอนจะเป็นป้ายสีส้มนะครับและอายุใดนะครับ
Guarantee the accuracy of the result. ซึ่งตอนนี้คณะกรรมการฝ่ายเทคนิคทำงานอย่าง รอบคอบมากเพราะเราต้องแม่นยำกับผลด้วยนะครับ
โอ้โห นี่ครับไม่ว่าจะเป็นทางเทคนิคทั้งประกาศนะครับทั้งประกาศผลประกาศมีทั้งการถ่ายภาพแล้วก็นั่งเช็คหมายเลขจดสามส่วนด้วยกัน
Congratulations.
ก็ สำหรับในช่วงนี้นะครับก็ ทางท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านแขกผู้มีเกียรติของเรานะครับยังอยู่ให้กำลังใจนะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับประธานในพิธีของ กล่าวต้อนรับของเรานะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเห็นทางท่านท่องเที่ยวและกีฬาด้วยนะครับท่านก็ยังอยู่และให้กำลังใจบริเวณเส้นชัย
ครับผม ครับ
นอกจากนี้ ขออนุญาตขอบคุณเพิ่มเติมอีกท่านหนึ่งครับน้องหมีครับ
ครับผม
ก็ยังมีทางท่านอาจารย์สุชาติแกสุภาพผู้แทนสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทย
Time to our runners, and then we're gonna go down and talk to them, see how they feel, and see what the record they did.
ใช่ครับ ท่านบอกว่าหากสัมภาษณ์ผมตอนนี้ผมยังพูดไม่ได้ครับยังพูดไม่ได้เพราะว่าวิ่งฮาฟมาราธอนกับมาราธอนนี่ต้องบอกว่าระยะทางไกลวิ่งมาอัดเข้าเส้นชัยก็สามารถ speed เข้าได้นี่ถือว่าค่อนข้างฟิตเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม
แต่ว่าช่วงแรกๆนี่ก็อาจจะยังพูดเป็นคำพูดเป็นประโยคไม่ได้ต้องขออนุญาต cool down ผ่อนลมหายใจสักหน่อยหนึ่งก่อนน้องหมี
ครับผมใช่ครับ
โอ้โหทางฝ่ายเทคนิคของเราเสียงดังฟังชัดมากเลยนะครับนี่ส่งสัญญาณมาเป็นรุ่นเป็นกลุ่มอายุนะครับ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับอย่างที่แจ้งไปครับว่าในประเภทมาราธอนครับอ่าก็เป็นนักวิ่ง elite จากเคนยาจากเอธิโอเปียและนอกจากนี้ครับเรายังอ่าปีนี้นะครับบิ๊กเบลเลยนะครับอ๋อนี่ได้รับเกียรติจากนักวิ่งทีมชาติไทยมานะครับเรา คุยกับน้องหมีอยู่ตรงนี้นะครับก็ยังไม่ได้มองนะครับว่าแล้วก็คุณคุณปิ่นก็วิ่งมาด้วยนะครับ
ครับผม
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับรายการ ในภูมิภาคของอีสานของเรานะครับรายการใหญ่ๆที่ทางท่านนักวิ่งนะครับ ประเภทมาราธอนหรือฮาล์ฟมาราธอนที่เข้าไปวิ่งเนี่ยก็จะมีเด่นๆอยู่ก็คือขอนแก่นมาราธอนนานาชาติที่ของเราก็อันดับต้นๆแล้วก็จะมีบุรีรัมย์มาราธอนนะครับที่เพิ่ง
ครับ ขอนแก่นมาราธอน ใช่ครับ ครับ บุรีรัมย์
วิ่งผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้เอง
มาจะสองสัปดาห์ที่แล้วก่อนก่อนขอนแก่นสัปดาห์หนึ่งนะครับ
ใช่ครับ รางวัลมาจากสนามนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม
ท่านนักวิ่งทั้งมาราธอนฮาฟมาราธอนแล้วก็มินิมาราธอนครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มารัชนาภิเษกนะครับ ถ้าหากจะเข้าห้องน้ำห้องท่าก็มีเตรียมไว้อย่างเพียงพอนะครับ ก็เชิญท่านนักวิ่งทุกท่านนะครับ ได้
For
ดูแลตนเองเลยนะครับ
For all runners who have made it to the finish line, we have some services available in the Golden Jubilee Hall. You can have some massage and some food after that. The foods are available at the tents behind the stage. Please serve yourself after this.
ครับผมก็แจ้งท่านนักวิ่งนะครับในระยะมาราธอนกับฮาฟมาราธอนด้วยนะครับอตอนช่วงปล่อยตัวช่วงแรกนะครับ เรายังไม่ได้ประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับว่าในเรื่องของจุดบริการอาหารเครื่องดื่มผลไม้ต่างๆของท่านนะครับในนะครับ บริเวณลานจอดรถของหอประชุมกาญจนาภิเษกซึ่งจะแบ่งเป็นสามเต็นท์สามส่วนด้วยกันนะครับ ถ้าเป็นเต็นท์แรกนะครับทางด้านทิศเหนือนะครับจะเป็นเต็นท์ซุ้มอาหารของมินิมาราธอนครับถัดมาตรงส่วนที่สองครับจะเป็นเต็นท์ของทางฮาฟมาราธอนและเต็นท์ที่สามนะครับก็จะเป็นสุดท้ายของซุ้มอาหารจะเป็นของมาราธอนนะครับทุกท่านนะครับได้เช็คนะครับผลการแข่งขันของท่านให้ถูกต้องนะครับ ก่อนที่เราจะมีพิธีการ
ก็ขอแสดงความยินดีกับนักวิ่งทุกท่านที่เข้าสู่เส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราจะให้นักเวลานักเวลากับนักกีฬาพักผ่อนสักนิดนึงเดี๋ยวสักครู่เราเดินลงไปสอบถามสัมภาษณ์ถึงบรรยากาศกัน
ใช่เลยครับก็ตอนนี้โอ้โหท่านนักวิ่งของเราหลายท่านวิ่งจากคูดาวอะไรเสร็จเรียบร้อยรับน้ำดื่มรวมถึงทางจุดบริการทางด้านในมีจุดกายภาพจุดแช่เท้าบริการนวดต่างๆใช้บริการได้เลยนะครับ
We have the after run service, not after sale, but after run service. If you want to have some kind of massage to help you relieve from the fatigues of your run, you can use the um, service within the Golden Jubilee Hall. We have like masseur to provide you the free massage service.
โอ้โหครับนี่วิ่งเข้ามาแล้วนะครับอ่าฮาฟมาราธอนนี้โอ้ตอนนี้เข้ามาเยอะมากมายเลยทีเดียวสำหรับท่านนักวิ่งนะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็เข้ามาเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับจะไป สัมภาษณ์ทุกท่านนะครับว่ามาจากทีมวิ่งไหนจากจังหวัดไหนบ้างเวลาเป็นอย่างไรพอใจหรือไม่นะครับ
ครับผม
อ่า หลายๆท่านนะครับที่เดี๋ยวเราจะไปทำการสัมภาษณ์ทุกๆท่านเลยนะครับถ้าเป็นได้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่มาร่วมนะครับในการจัดการแข่งขันนะครับวิ่งขอนแก่นมาราธอนนานาชาติ สองพันยี่สิบสาม นี้ของเรานะครับ ต้อนรับนักกีฬาของเราด้วยครับ สวัสดีครับน้องครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับสวัสดีพี่หมีครับเราไม่ได้บอกว่าเราจะมาแค่เอาชนะเท่านั้นครับสำหรับเราเนี่ยสองชั่วโมงครึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับระยะ ฟูลมาราธอน ทั่วประเทศเลยสนามใหญ่ๆก็มีเขาครับแต่ว่าสนามเรานี่ยิ่งใหญ่ด้วย
โอ้โห นี่เลยครับก็ ต้องขอบคุณนะครับสำหรับทางท่านนักวิ่งทุกๆท่านด้วยเลยนะครับที่มาร่วมในการจัดการแข่งขันขอนแก่นมาราธอนนานาชาติของเราปีนี้ร่วมกันเติมเต็มนะครับโอ้ต้องบอกว่าทั้งฮาล์ฟมาราธอนฟูลมาราธอนและก็มินิมาราธอนปีนี้มีจำนวนคนเข้าร่วมโอ้โหค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะน้องตั๊กครับน้องมีครับ
ใช่ครับ มาเรื่อยครับสำหรับทางฝั่งนู้นนะครับมินิมาราธอนผ่านเวลาไปแล้วหนึ่งชั่วโมงกับอีกหนึ่งนาทีครับถือว่าเป็นเวลาที่ยอดเยี่ยมอยู่นะครับ
Pacer ของเรานะครับ
หนึ่งจุดสี่ห้าครับเอ้ยขอตัวเพเซอร์ด้วยครับ
โอ้โห นี่ครับขอบคุณมากๆครับนี่ก็อาสานะครับเป็นนักวิ่ง pacer อาสามานะครับก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ นี่ pace หนึ่งจุดสี่ห้านะครับ
ครับผมหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีของฮาล์ฟมาราธอน
นี่ครับตามเวลาเป๊ะเลยนะครับ
ครับผม
อ่านี่ pacer บอกแล้วครับว่าท่านนักวิ่งหากอยากได้ เวลาเท่าไหร่เราวิ่งตาม pacer นี้ได้เลยเพราะว่าเป๊ะอยู่แล้วหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีถ้าเราดูตามเวลาป้ายนาฬิกาก็เป๊ะทันทีครับ
ครับนักวิ่งท่านใดที่มีอาการบาดเจ็บยกมือขึ้นได้เลยนะครับยกมือแสดงได้เลยครับ ทีม medic ของเรารออยู่ที่หน้าเส้นนะครับ มาเรื่อยๆครับมาโอ้โหฝั่งนี้นี่ก็กำลังทยอยเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีครับแหมเข้ามาเส้นชัยได้ตาม ความ
ขอบคุณมากๆที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ นี่เวลาค่อนข้างดีซะด้วยนะครับหนึ่งชั่วโมงเศษๆนะครับหนึ่งชั่วโมงกับสี่สิบหกนาที นะครับต้องดูนะครับว่าในรุ่นกลุ่มอายุของเรานะครับเราได้อันดับติดอันดับหรือไม่ซึ่งตอนนี้ถ้าดูนะครับทางฝ่ายเทคนิคของเรานะครับ อ่าครับ